สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ลุงหนวดพามารีวิวชมดอก English Bluebell กันครับ หรือภาษาไทยเรียกว่า ดอกระฆังสีน้ำเงินนั่นเองเนาะ ดอกอังกฤษ ประเทศอังกฤษ <laughs> ระฆังสีน้ำเงิน ถ้าแปลภาษาไทยเนาะ เขาเรียกว่า English Bluebell ครับ สวยน่ารักดี ลุงชอบนะ ออกด้วยหัวครับ ด้วยหัว แต่ตอนนี้ก็กำลังอลังการเต็มที่แล้ว ในสวนหลังบ้านนี่เยอะ เยอะมากเลย ลักษณะของต้นนะ ยาว ดูมือลุงเลย เห็นไหม จับอยู่นี่ ยาวนะ แค่ไหน ดอกสวยงามดีเหมือนดอกรักนะ เนาะ ดอกรักที่เมืองไทยบ้านเรานะ น่ารักดี สีม่วง สีน้ำเงินเนี่ย แล้วก็สีเป็นชมพู ออกชมพูหน่อยก็มี ตามที่ลุงรีวิวตอนช่วงแรกนะครับ เป็นกอครับ ต้นเป็นกอเลย ออกดอกด้วยหัว หัวเป็นหัวเล็กๆนะ ลุงจะพาดูให้ เอามาให้ดู ย้ายแน่ครับ ย้ายขุดไปหยุด ย้ายไปขุดที่ไร่แน่ ปลูกที่ไร่แน่ ปีหน้าครับ ปีนี้รอให้เขาออกดอกก่อนนะ ออกดอกก่อน ดูตรงนี้ เหมือนวัชพืชนะ แต่ไม่ใช่วัชพืชนะ ดอกไม้ ลุงชอบเลยนะ นี่ ไม่ถอนไม่ขึ้นเนาะเดี๋ยวถอนขึ้นลุงจะทำให้ถอนให้ดูเป็นยังไงยังไง ตรงนี้แล้วถ้าอยู่ ปลูกที่เดียวกันนะเป็นป่าๆเลยนะจะสวยดู สวยไปอีกอย่างหนึ่ง นี่ English Blue Bell ครับ ดอกไม้ชนิดนี้ครับชนิดนี้ viburnum ลุงเคยรีวิวให้ชมคราวที่แล้วนะแต่ยังไม่อลังการเท่านี้ ตอนนี้อลังการแล้วครับ ก็เลยรีวิวให้ชมกันตอนนี้ซะเลยก่อนที่ฝนจะตกลงมา ฝนลงมาทีเดียวนี้ดอกไม้กระจุยครับไม่สวยแล้วก็ ดูไม่อลังการให้ถ่ายชมทำให้ชมตอนที่ ฝนยังไม่ตกนะ อ่ะครับมาดูด้วยกันเลยครับ ลุงชอบ ลักษณะของดอกของเขานะสวยงามดี ตั้งช่อชูขึ้น ข้างบน เสียดายไม่มีกลิ่นหอม แค่ลักษณะต้นของเขาก็ยังดู น่ารักดีดูสวยงามเลย นี่ต้นของเขา สะพังกับสะพรึงสะพรังอลังการไปด้วยกันกับต้น ของดอก ไฮเลเกนอยู่ข้างล่างครับ ปกตามพื้นนั่นคือดอกไฮเลเกนนะครับดอกไฮเลเกน นี่ ตรงนี้คือไฮเลเกน ไฮเลเกนก็ อลังการแล้ว เป็นทุ่งหญ้าเลยตอนนี้ สวยงาม โอเคครับผม ไปไงก็ขอจบเท่านี้ก่อนเนาะดูความสวยงามดูกับลุงพร้อมลุงพร้อมกันเลย <laughs> ไปขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับมีอะไรดีๆให้ชมตลอดแล้วตอนนี้ช่วงอยู่กำลังอยู่ในช่วงฤดูใบดอกไม้ออกดอกครับตอนนี้ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ